สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนสบายดีเนาะ ขอให้บุญ รักษาทุกคนเด้อครับผมมา สวดมนต์ไล่โควิดนำกันครับผมมากินข้าวครับผม มื้อนี้ได้ไข่เจียวแล้วก็ ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้น
หมูสับ
หมูสับครับผมติดจะหมูสามชั้นพ่อเฮ็ดหมูสามชั้นก็ว่าหมูสับเด้บัดนี้ ผัดกะเพราหน่อไม้ดอง เนาะ แพรว่าจัดให้กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม
จ้ะ
มาแซ่บๆบ่มีผักดอกมื้อนี้ แซ่บๆนำกันครับผม
สวัสดีจ้า
เอา บ้าเปิดตู้เย็นบ่ปล่อยนี่
นะพี่น้อง
สวัสดีครับ กับมืออยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันครับผม แพรว่า หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มผัดใส่กะเพราใส่หมูสับแซ่บๆนำกันพี่น้อง อืม อืม บ่ได้กินโดนแซ่บ เราต้องเอารสชาติพอดีเพราะว่าหน่อไม้มันเผ็ดเนาะ
อย่าใส่พริกหลายเลยพี่น้อง
อืมจะใส่พริกหลายเด้อ
หน่อไม้กับใบกะเพรามันก็เผ็ดฮ้อน
แม่น หน่อไม้กับกะเพรากับเผ็ดแล้ว อืม เจ้าหุงข้าวแข็งบ่เท่า เจ้าประเทศข้าวคลุกกะปิ โอ้แม่น
มันแข็ง
อืม
เอาที่เห็ดเขาคลุกกะปิ
โอ้ยลืมเอาน้ำมาให้
อืม
เพิ่นว่าสิเฮ็ดข้าวคลุกกะปิ
เฮ็ดไปเฮ็ดมามัน
มันสวย
มันโดนไหม
อืม
หิวเขา แต่ว่าโอ้ย
ไปเลยบ่ได้
มือรุ่นจังเฮ็ดเถอะ
อืม น้องว่างดิ แต่ว่างแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสแต่ว่า ทนความหิวบ่ได้อ่ะนะ เพิ่นหิวข้าวก่อน ไข่เจียวนิ่มๆเจ้าหน่อยมากนิ่มๆผู้ใดมักกรอบๆอะทอดโดนๆแหน่เด้อ อืม ครับ เผ็ดบ่เท่า เผ็ดหน่อไม้เนาะใส่พริกนิดเดียว
มันมันฮ้อน
อืม นี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านกะเฮ็ดกับข้าวกินกันจังซี่ล่ะ เดี๋ยวออกไปกินข้างนอกดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าน้ำบ้านนอกอ่ะเขาก็ออกไปกินได้เยอะเพราะว่ามันธรรมชาตินะ อืม
มันบ่มีคน
อืม
พลุกพล่าน
มันบ่มีคนผู้พานนะพี่น้อง ลำบากเฮานะ บ้านเฮามันทำแบบ แซ่บ น้ำไม่สมต้องล้างก่อนเด้อจึงมาผัด
อืม
ถ้าทำมันจะเปรี้ยวเกิน ชิมมึง
ล้างคั้นออก
อืม น้ำหนึ่งหรือสองน้ำเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดอยากได้เนื้อ อยากได้เนื้ออยากได้หมู เอาไปไปทอดกินย่ำอยู่บ้านครับ
สั่งได้จ้ะ
ตั้งกับมาเลย ตากตากบ้านเฮาพี่น้อง ตากธรรมชาติบ้านเฮา ตากแดดเด้อ แพรว่าเป็นคนขายเจ้าหน่อยเป็นคนไปเอา แพรว่าไปเลยไปเอาเรื่องไปหน่อย เพราะว่าแพรว่า นั่งรถ นั่งรถลำบาก
ช่วงนี้เริ่มที่
อืม
บ่ไหวแล้วพี่น้องนั่ง นั่งรถไปนั่งรถกลับ มันน่ะหน่วงท้องแฮงแล้ว
ไปบ้านยาซึ่ง ซึ่งเทียเขาเจ้าเฮ็ดถนนเนาะ
ตอนแรก ตอนแรกคิดว่าเจ้าของเป็นอิหยังลองขี่รถไปขี่รถกลับ บัดนี้มันนอนแล้วมัน มันบ่เป็นตาอยู่แหม เขาเลยว่าโอ๊ยพอเซาเดินทางแล้วมัน มันหน่วงมันเจ็บ มันคือเราสิเป็นไข้ ใส่ไปเอามีดได้ไหม สิกินบักม่วง
ที่เราเฮาจะเป็นโควิดนี่ติ ปะ
มันบ่แม่นมันมันเจ็บมันหน่วง แต่หน่อยย้านแต่เป็นโควิด แล้วย้านจนแล้วนอนบ่หลับ
นี่เด็ดเลย
เป็นไงอืมเป็นได้ก็เอามา
มา
แล้วย้านจนเรานอนบ่หลับพี่น้อง เราจิตตก
ต้องข่าวเสพข่าวหลาย
บ่เบิ่งก็บ่ฮู้ข่าวสารบ้านเมืองนำเขา เบิ่งหลายก็ เก็บไปฝัน
อืมไปฝันหมดเด้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง โอ้ข้าวแข็งคืออิ่มเร็วใช่ปะ
ข้อยตักให้เจ้าหลาย
เย้
เออ ข้าวเบิดหม้อเลยเนี่ย
เย้
เออ อยู่กับบ้านดีที่สุดเนาะพี่น้อง กินไหม
อืม
ออกไปข้างนอกก็ย้าน ติดมามันยาก เนาะ
อืม
กินแล้วก็พอ
อืม ครับ อืม อืมหน่อย
ตักให้เราหลาย
อืม บ๊ายบายพวก
ฮ้อนคักพี่น้องบ้านเฮา
กินบ่หมดเด้อ
กินบ่เบิดก็พอเฮ้ย เป็นที่ตากผ้าที่ได้ถูบ้าน
แปลว่าผัดในแซ่บเลย เฮ้ย
ใส่อ่อนมึง
อืม ไปอ่อนบ่ เกี่ยวอ่อน
เบิ่งข่าว
หึ
เบิ่งข่าว ที่พ่อเลาตายด้วยโควิดน่ะ วัดก็บ่ให้เผาน่ะ อันนี้ตัว
เผากองฟอนนั่นแหละ
เพิ่นให้เผาแล้ว
วัดเดียว
เพิ่นฆ่าเชื้ออย่างดีบ่เห็นบ่ ก็คือว่าแหล้วเนาะ ถืกญาติผู้ใดก็บ่ถืกเจ้าของก็บ่รู้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะพี่น้อง สู้ๆไปพร้อมกัน ให้มันผ่านไป อันใดเพิ่นห้ามบ่ให้ออกจากบ้านก็อยู่แต่ในบ้านนี่ล่ะเนาะพี่น้อง กินซื้อแนวอยากแนวกินมาตุนมาเฮ็ด เทิงเราเซฟตัวเรานำ คันมันเป็นมาแล้ว มันยาก โรคคนรวยด้วยโรคจั่งซี้ คนจนคือเรานี่โอ้ย เจ้าที่ตรวจพ้อก็ตายพอดี ทุกคนเกิดเกิดมาก็ตายทุกคนละแต่แห่งยังบ่ทันได้อยากตาย เซฟเจ้าของเอา
อืม
ไป
โอเคครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ